ยอดมันอ่อนไหม อุ้ยนี่ต้นหญ้าหวานนี่เด้ <laughs> นี่เด้ต้นหญ้าหวาน <laughs> ต้นน้อยๆนึง <laughs> เวลาสิหามันก็บ่มี เวลาสิเพาะมันก็เพาะ <laughs> เก็บผักสักหน่อยก่อนนะ มันงามเนาะ อุดมสมบูรณ์เด้ประเทศนอร์เวย์ไหมมื้อนี้ มีผลไม้หลากไม้มีผัก มี ผักมีหญ้าให้กินเนาะ เอิ้นว่าหญ้านั่นแหละ ยายเพ็ญก็บ่ทันได้กินข้าวเลยรู้สึกว่ามันหิวหิว จำได้ว่ามื้อคราวที่แล้วว่าสิไปเบิ่งผักกูดไหม บ่กินข้าวว่าสิท่าผักกูดไปเก็บผักกูดมากินว่าซั่นก็ได้อยู่กำหนึ่งกำน้อยๆ มันก็บ่ถึงขนาดผิดหวังดอก เพราะว่ามันเด่นเขาเนาะ ได้เท่าใดก็เอา ปีหน้าแก้ตัวใหม่ งามบ่จ้ะ อ่อนๆเลย นี่ มันอวบๆใหญ่ๆดีเนาะ เออพอรู้จักแล้วมันก็แนมเห็นง่ายไหม คันบ่ทันรู้จักมันก็บ่ แนมบ่เห็นง่าย เพราะว่ามันเป็นการเรียนรู้จ้ะ นี่ หมุนเข้าป่าหาผักมันกันนะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย ผักข้างทาง อุ้ยมันไหนเป็นหยังเด้นี่เข้าถึงละ เห็นบ่จ้ะเพื่อนๆเห็นบ่นี่ ยอดใหญ่ๆ นี่ มันห่างๆมันเกี่ยวมันอยู่ในป่า เดี๋ยวสิเก็บเอาเนาะ เก็บเอาเบิ่งจักหน่อยเนาะ นี่ เก็บจักหน่อยกันนะ นี่ดอกมันงามๆล่ะ มาเก็บดอกดอกมัน โอ้ยกินมันมันอวบล่ะ โอ้ย บักอย่างอวบเลยล่ะ น่ะ มันขึ้นสูงสูง อวบๆทั้งนั้นเลยจ้ะอุ้ยไป ไปจับซื่อๆห่อหักเปาะโลด เอ้ยมันมันกรอบเนาะ นี่ งามขนาดโอ้ย อันนี้บังเอิญดอกยางพาน มันเห็นไหม โอ้ยอยู่หลังกล่องนี่ก็หลายเอ้ย ดูดิ กรอบเนาะ หักเปาะหักแปะโอ้ย อืม อุ้ยไปจับบ่ได้มันมันหักไหมเพื่อนๆ เพราะมันอวบหลายมันก็หักอุ้ย นี่ ผักเอ้ยผักเอ้ยมาอยู่ในป่าในเขากะ คนก็นำกินเนาะอุ้ยนี่ อืม ยอดมันอวบๆมันโอ้ยเอาไปก่อน ผักอันนี้มันแตกหลายหลายแห้งเก็บแห้งจะแตกแง่งมันหลายนะจ๊ะ ยอดมัน เดี๋ยวโอ้ยดอกอะหลายเด้อนี่ ออกดอกหลาย อุ้ยยอดมันไม่แต่ยอดมากเลยเพื่อน นี่ เก็บอ่อนๆเลยจ้ะ ออกอย่างกรอบเลย กินแล้วติดใจเดี๋ยวสิไปเฮ็ดลาบกินกันนะ ให้เพิ่นบ่เฮ็ด ยากดอกง่ายๆเพราะว่ามันมีผงลาบ อืม มันงามไหม โอ้ย เนี่ยมันก็บ่เห็นกล่องดอกเนาะ ผักติ้วด้วยจ้ะเหลือแต่ตอจ้ะ เขาก็มาตัดรถก็มาตัด แล้วคนพูนชุดสีแดงที่เห็นจะฟังแม่น้ำ อันนั้นเขากำลังตัดอยู่จ้ะ ตัดผักเข้าไหม